ลิเวอร์พูลจบแบบ 3-3-3 นี่ถือว่าน่าผิดหวังหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดการบุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่า 3-3 ก็เป็นการการันตีแล้วนะฮะว่าฤดูกาลนี้ฤดูกาลสุดท้ายของลิเวอร์พูลแล้วก็เยอร์เกนคล็อปจะจบลงที่ 3 คือจริงๆตำนานของคนเนี่ยพิสูจน์ง่ายๆฮะคือการที่แฟนๆแอสตันวิลล่าปรบมืออย่างสนั่นทั้งที่ลิเวอร์พูลเป็นทีมเยือนให้กับผู้จัดการทีมอย่างเยอร์เกนคล็อปก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะว่า โอเคแล้วฮะบางครั้งในชีวิตเราไม่สามารถตัดสินทุกอย่างจากแชมป์ได้ทุกคนบอกต้องเป็นแชมป์เท่านั้นไม่ใช่เสมอไปผมว่าสิ่งที่สำคัญกว่าแชมป์คือผลงานโดยรวมซึ่งถ้าเกิดเราดูกันนะฮะ9 ปีที่เยอร์เกนคล็อปมาคุม แชมป์มองแบบนี้ฮะคือ9 ปีของคล็อปเนี่ยมี1แชมป์พรีเมียร์ลีกมี1แชมป์ FA คัพมี2แชมป์ลีกคัพมี1 Community Shield ส่วนในเวทียุโรปก็ได้1แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็1ซุปเปอร์คัพและในระดับโลกก็ได้แชมป์คลับเวิลด์คัพหรือว่าสโมของโลกนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจและทำให้เขามีความเป็นตำนานได้ก็คือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยรอแชมป์มากว่า30 ปีฮะดังนั้นในการที่คล็อปสามารถจัดไปพาทีมเป็นแชมป์หลังจากรอมา30 ปีได้ก็ถือว่าน่าประทับใจแต่เวลาผมดูผมจะดูในภาพรวมนะฮะว่า9 ปีของเขาเนี่ยเริ่มมาฤดูกาลแรกเนี่ยได้ที่8นะฮะฉะนั้นบางครั้งฤดูกาลแรกฤดูกาล2หากคุณไม่เชื่อใน process หากคุณไม่ให้เวลาเขาจัดไปอย่างที่เขาต้องการบางครั้งก็อย่าไปหวังนะฮะว่าแชมป์มันจะเสกได้แบบปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับฤดูกาลแรกได้ที่8ได้ที่5 1ครั้งได้ที่4 2ครั้งได้ที่3 2ครั้งได้ที่2 2ครั้ง ถ้าเกิดเอาตัวเลขนี้มาต้มยำค่าเฉลี่ยก็คือ9 ปีที่คล็อปมาคุมเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะจบที่3ที่4ที่3ที่4ซึ่งในลีกอย่างพรีเมียร์ลีกในลีกที่ทุกอย่างเป็นไปได้ในลีกที่เขาเรียกกันว่ารถไฟเหาะตีลังกาในลีกที่เลสเตอร์ซิตี้สามารถเป็นแชมป์ในปี 2016 แล้วก็สามารถจะร่วงลงไปอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพได้เป็นการพิสูจน์ว่าลีกนี้หินจริงๆดังนั้นแชมป์จัดไปก็บอกว่าคล็อปควรเป็นตำนานต่อให้ได้แชมป์ลีกเพียง1ครั้งเพราะหลายๆคนยังไม่ได้เลยสักครั้ง อย่าเอาความรู้สึกเอาข้อมูลมาตัดสินคือพี่น้องฮะหลายคนบอก Man U นี่ยุ่ยแบบเละๆจริงไหมจริงครึ่งเดียวแต่อย่าลืมนะฮะลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้แฟนๆ Man U อิจฉาซะเหลือเกินลิเวอร์พูลรอแชมป์มา30 ปี ของ Man U หลังจากจบยุคทองของอเล็กซ์เฟอร์กูสันนี่คุณรอมาแค่ 11 ปีนะฮะลิเวอร์พูลรอนานกว่าพวกคุณถึง 19 ปี แต่ปัญหาสำคัญก็คือทั้งเจ้าของทีมแล้วก็ทั้งแฟนบอลเจ้าของชัดเจนอยู่แล้ว มีคนเอาคลิปมาลงว่าหลังคาที่มันรั่วเนี่ยตอนนี้หลายสนามเขาสามารถเก็บหญ้าอยู่ใต้ดิน บางคนมีเทคโนโลยีทำให้หญ้าสวยงาม บางคน ใช้ innovation หรือความคิดมาทำให้สนามพิเศษกว่าคนอื่นอย่างไร แต่ Man U มีปัญหา หลังคารั่วตั้งแต่ปี 2012 หรือว่าไล่มาเนี่ยก็ 12 ปีแล้วยังไม่แก้ก็หมายความว่าเจ้าของไม่แคร์ฮะแต่ ถ้าเจ้าของไม่แคร์แล้วแฟนบอลไม่ take action มันก็อยู่อย่างนี้แหละครับ ซึ่งผมได้พูดไปหลายครั้งแล้วว่า ตราบใดก็ตามถ้าเกิดแฟนๆ บอกว่าต้องแยกแยะคำว่าแยกแยะก็คือเจ้าของไม่ดีแต่เราต้องมาสนับสนุนทีม มองอย่างนั้นไม่ได้ฮะ คือแฟนบอลตราบใดคุณเข้าไปในสนาม ต่อให้คุณบอกว่าผมจะเข้าไปแล้วผมจะไปว่า ผมจะไปด่า ผมจะเข้าไปประท้วง เจ้าของทีมเขาดูกันที่ตัวเลข ตราบใดสนามเต็ม ถ้าเกิดคุณด่า ผมอาจจะไม่ได้ยินก็โอเค แต่ถ้าเกิดเสียงดัง ผมก็แค่ ดูทีวีอยู่บ้าน หรือว่าดูจากที่อเมริกาก็ได้ ดังนั้น I don't care ดังนั้น ต้องแยกแยะถ้าเกิดอยากให้ Man U เปลี่ยนจริง ๆ ถ้าเกิดผมเป็นแฟนๆของ Man U ผมจะบอกว่า